หยอกหยอก อ้าย โอ้ โอ้ มันหาย นั่น <laughs> มันก็หายนั่น อ่ะ นวล นวล <laughs> ผู้ใดก็บ่ยอมไป <laughs> จะว่าเอาคำว่ามัน นั่น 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 นั่นแหละ ฮ้องหลาย นั่น นั่น นวลหยอกคนนั่น นวลก็
ยังว่าพ่อ
อย่าให้แขนน้องแฮงเลย มันไห้ละ ไห้ละ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ น้องย้าน น้องย้าน จ๊ะเอ๋ กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊ก อ่ะ กุ๊กกิ๊กน้องแน่ กุ๊กกิ๊กน้องแน่ นั่น นั่น จะฮ้องบ่ได้นะ <laughs> โอ้ เก่งนะ อยากได้ว่าหยานอยู่บ่
จนหยาน
โอ้ย นอน นั่น เวลาไปใช้แล้ว แล้วมาแกล้งกับข่อยว่าเพิ่นเนาะ ว้าว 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 หานวลจะมาหอมมาหา สาวหอมเพิ่นมาหอม นวล นวลมาหอมว่านวล อ้าว มาหอมมานวล นวล มาหอมใส่นางหมามาหา
แกง
อู้ แต่งแขน น่ะ ฮ้อง ฮ้องดิ นั่น
อย่าให้น้อง อย่าให้น้อง
ฮ้อง ฮ้อง ฮ้องใส่น้อง ฮ้องค่อยๆ ฮ้องค่อยๆ อ๊ะ ฮ้องสิ
เมื่อวานเขาก็พร้อมให้งาน มื้อนี้เนี่ยมาไกลเด้อ
เด้อแบะ โอ้ จะคุยกับนวลจะมาฮ้องจะกันเนี่ย โอ้ จะสิคุยแล้วจะสิหายนี่ลูก เหิน เหิน เหิน
ใส่หน้าเวิร์กนี่คือ
เหิน
เวิร์กแข้งเพิ่นก็เลี้ยงเพิ่นมาเด้
เออ เออ นั่นเพิ่นหายแล้วนะ แล้วเพิ่นยึกหน้าจังซั่นเนาะ